สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับนะก็คลิปนี้นะผมจะพามาดูนะผมลูกคิงกาเนอร์นะผมวันนี้เพิ่งอายุได้ 2 วันนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่า จะสวยไหมนะมาดูกันครับผมไป ครับผม นี่นะครับ ชุดนี้นะครับผม มา4ตัวนะครับผมกับดาวแล้วนะครับผม1ตัวนะครับ อันนี้ก็สีบูนะครับสีบู ตัวนี้ก็สีบูนะครับผม หัวขาวนะครับตัวนี้หัวขาว ตัวนี้จะเป็นออกฟอนต์หน่อยครับผมเดี๋ยวสีฟอนต์นะครับผมส่วนเรื่องสีนะผมเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะผมช่วงอายุ1เดือนนะครับผมว่า เด็กๆนะผมจะเปลี่ยนสีไหม นะฮะ อันนี้เป็นผ้า นี้ก็ลองให้น้องนอนนะครับนะ ครับผม2วันนะผม ลูกน้อยนะผมลูกน้อยก็เลยตัวใหญ่หน่อยนะครับนะ ตัวใหญ่นะครับนะ มา4ตัวก็ เนี่ยครับผมใครจะทำตามนะครับผมง่ายๆนะครับผมนะ ยกก็ง่ายด้วยนะครับ นะ เนี่ยเป็นรู เนี่ยเจาะอย่างนี้ครับผม อากาศดีครับวันนี้ ตอนนี้อยู่ที่บ่อปลานะครับผมบ่อปลานะครับผมที่คอกพี่แกนะครับนะ คอกพี่แว่นนะครับนะนี่อากาศดีนะครับ เด็กๆก็นอนหลับนะครับเนี่ย ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับนะ ก็ช่วงแรกๆนะครับผมนะ ก็ อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับผมนะก็ขยันกระตุ้นฉี่กระตุ้นอึหน่อยนะครับนะ เพื่อที่จะได้ให้น้องนะผมสบายตัวนะผมสบายท้องนะครับนะ โดยเฉพาะฉี่นะผมฉี่จะฉี่บ่อยนะครับนะพยายามกระตุ้นนะเพราะว่าน้อง ยังกินนมอยู่นะครับนะ นี่ประมาณนี้ โอเค ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ EP ต่อไปนะครับ EP หน้านะผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะผมว่า เด็กๆจะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมนะ โอเคครับผมขอบคุณครับ